เมื่อยามท้อใจ จ้องมองบนฟ้านึกตอนเป็นเด็กเล็กนั้น ขี่คอจนเกือบสูงชันจ้องมองบนฟ้า นั้น เอื้อมมือถึงจันทร์ พี่ชายที่แสนดี
ต้องขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
น้องโบสาวิตรีสุทธิชานนท์นะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
รวมถึงนะคะเปียโนโดยคุณบอมคเนศพักตระเกตรินนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จากกาเนชาสไปซี่ดิสค่ะ และแน่นอนขอเสียงปรบมือนะคะ ให้กับพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดีของเราด้วยค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะ ด้านบนเวทีเลยค่ะพี่ติ๊ก เรียนเชิญนะคะ พระเอกหนุ่มของเราที่จะมารับบทเป็นโอป้าหรือว่าพี่ชายนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
นี่ ขนาดเราอยู่บนเวทีนี่ชายหนุ่มเนี่ยโปรดิวเซอร์นั่งมองตาเป็นประกายเลยนะคะ
ผมใช่เมื่อกี้นี้ขนลุกเลยฮะเมื่อได้ยินประโยคพี่ชาย
นั่นนะครับ โปรดิวเซอร์มองนักร้องหรือมองผมฮะ
ทั้งสองคนเลยเฮ้ยแหม เฮ้ยอย่าเฉลยความลับเราหมดดิ
นี่แหละค่ะ พระเอกคิวทองของเรานะคะ อันดับต้นๆของประเทศไทยของเรา ทั้งงานหนัง ทั้งรายการเข้าป่าฝ่าดงตลอด เอ๊ะ ตกลงไปโดนหลอกมาอีกหนึ่งท่านเหรอคะเนี่ย
อันนี้เต็มใจครับ
<laughs>
<laughs> คือเดิมทีเดียวอาจจะเหมือนกับหลอกมา ผมก็ตอนแรกก็สงสัยเหมือนกันว่าอนันดาทำอะไร
ค่ะ ค่ะ
แต่พอได้มีโอกาสพูดคุยกันก็เลยเข้าใจในสิ่งที่เขาทำแล้วก็ผมก็ถือว่าในคราวนี้เนี่ยเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับทรู กับอนันด
ค่ะ
โ
า
ขอบคุณมากนะครับ
อ้ขอบคุณมาก
กับผู้กำกับพี่การนะครับครับผม
อืม
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ
ครับ
สำหรับ Navigator สำหรับเจษฎาภรณ์ด้วยครับ
รู้ รู้
<laughs>
เปล่าคำถามแรกคืออะไรผมเข้าไปที่บ้านแกเองเลยนะไปท้าบทามที่บ้านแกเองคำถามแรกที่พี่ติ๊กถามคือแบบแล้วทำไมแกไม่เล่นเองอะ
ค่ะ คือเยอะ
ผมก็สงสัยเหมือนกันทำไมไม่เล่นเอง
ไปไม่เป็นเลย
คือพูดง่ายๆ
ผม
คุณอนันดาไปติดต่อ ให้คุณติ๊กมาเล่น คุณติ๊กเกิดความสงสัยขึ้น
ครับเพราะทำไมเขาไม่เล่นเอง
แล้วเขาตอบว่าอะไรอะคะ
ครับ
ผมบอกเลยไงว่าถ้าต้องการพระเอกด้านมืดแบบกระชากเสื้อออกอะไรเงี้ย คืออันเนี้ยผมได้
อ๋อ
แต่ถ้าด้านสว่างนี่ไม่ได้หรอกครับต้องคนนี้ <laughs> มีอยู่คนเดียวฮะ
ก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสร่วมงานด้วยนะ ก็อนันดาเขาบอกว่าเขาอยากจะเรื่องนี้เนี่ยเขาอยากจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วพี่ติ๊ก say yes ในทันทีเลยเหรอคะ
ก็ใช้เวลาเหมือนกันครับก็คิดเหมือนกันคืออย่างที่เขาบอกอะครับว่าเขามากดกริ่งหน้าบ้านเลย
ค่ะ อ๋อ
พร้อมกับทีมงานอีกหลายคน
โอ้
ครับ
เป็นช่วงเวลาที่ ระหว่างตัดสินใจทั้งผมทั้งทรูนอนไม่หลับกันมาประมาณ เป็นเดือนนะฮะ
ค่ะ ก็เลยยกขบวนกันไปเลย
ก็ไม่แน่ใจว่าเขาอยากได้ผมขนาดนั้น
<laughs> แต่สุดท้ายนะคะก็ตัดสินใจ
<laughs>
ร่วมงานกับทาง True Vision แล้วก็ทางอนันดาในครั้งนี้เลยถามคุณอนันดาบ้างทำไมจะต้องเป็นพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์
ครับ
ครับก็ที่บอกเมื่อกี้นี้ว่าคือ ด้านมืดมาด้านนี้ด้านสว่างไปด้านโน้น แต่คือในความเป็นจริงเนี่ยฮะคือเรานึกถึงมาหลายคนแล้วก็พอเอ่ยถึง ขอยอกันเองหน่อยนะ <laughs> คือพอเอ่ยถึงชื่อพี่ติ๊กเนี่ย แล้วมันหยุดตรงนั้นเลยนะมันแบบคิดอะไรหลังจากนั้นไม่ออกอะคือเรารู้สึกว่าสำหรับเรื่องที่มัน อมตะ บทที่มันอมตะตัวละครที่มันอมตะ มันนึกคนอื่นไม่ออกจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ตอนนั้นตอนตัดสินใจว่าจะไปติดต่อพี่ติ๊กเรารู้สึกว่าแบบไม่มีช้อยส์อื่นในหัวละตอนนั้นนะ
อย่างเห็นพี่การบอกเหมือนกันพอพูดพี่ติ๊กปุ๊บหยุดเลยใช่ไหมคะเป็น
ครับ
choice แรกและ choice เดียวเลย
ครับผมรักพี่ติ๊กมากครับ คือ choice เป็น choice เดียวจริงๆครับแบบที่นันดาบอก
ค่ะ
อย่าเข้าใจพี่การผิดนะแกมีแฟนเป็นผู้หญิงอยู่นะ
ครับครับครับ คืออย่างนี้ครับผมดูอยู่หลายรอบนะครับของบทประพันธ์เดิมแล้ว พูดจริงๆนะครับไม่มีคนอื่นเลยครับที่ผุดขึ้นมาเป็นตัวแสดงหลักครับเป็นพี่ติ๊กคนเดียวเลยครับ
นี่
พูดจริงครับ
แบบนี้ต้องขอบคุณพี่ติ๊กมากๆที่ say yes นะคะไม่งั้นสองท่านนี้คงจะต้องตื้อไปอีกนานเพราะว่าให้
ด้วยครับ
รวมถึงพี่บอยด้วยใช่ไหมคะ
ผม
ไม่หรอกครับ ตอนนี้เปลี่ยนใจไม่ทันแล้วล่ะ
<laughs> เพราะจริงๆถ้าให้คนอื่นเราก็นึกไม่ออกนะไม่มีใครเหมาะสมกับบทนี้มากกว่าพี่ติ๊กแล้วนะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะพี่ติ๊กก็เลยโอเค say yes และคราวนี้มาเรื่องของนางเอกกันบ้างเป็นยังไงคะตอนนี้พระเอกได้แล้วนางเอกล่ะคะ
ก็ ยังอยู่ในช่วงคัดเลือกกันอยู่ครับก็ยอมรับว่ายากอยู่นะครับก็พยายาม หากันอยู่แล้วก็มีเรื่องของโครงการที่เตรียมออดิชั่นเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับก็ไม่แน่เราก็อาจจะเจออยู่ในกลุ่มที่กรี๊ดกรี๊ดอยู่แถวนั้นป่ะ <laughs> จับมาเล่นคู่พี่ติ๊กเนาะ
เพราะว่าเรื่อง
ครับ เพราะว่ามาวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าเหงามาก
ค่ะ
เป็นนักแสดงคนเดียวที่มา <laughs> ก็อยากจะให้ช่วยหาผู้ร่วมแสดงให้เร็วๆนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะทาง
ครับ
True Vision ของเราโดยเฉพาะพี่บอยเนี่ยถนัดอยู่แล้วการค้นหาการออดิชั่นการสร้างฝันให้กับน้องๆทุกๆคนนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีโปรเจกต์เรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ฮะคือเรามีโปรเจกต์ที่ทำออดิชั่นนะฮะแต่ว่าเราไม่ได้ เอาแค่ว่า เป็นนางเอกเท่านั้น
ค่ะ
ก็คือมีหลายๆบทนะครับแล้วก็พูดถึงโปรเจกต์ในอนาคตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสมัครเนี่ยก็เริ่มได้เลยนะครับใน
ค่ะ
Facebook ซึ่งคงจะมีรายละเอียดให้นะครับแล้วก็
ค่ะ
คือทุกคนอยากจะเล่นบทไหนถนัดแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่จำเป็นจะต้องเป็น Autumn in my Heart นะครับ
ค่ะ
ก็หมายถึงว่าตัวเองถนัดแบบไหนอะไรก็มาสมัครได้นะครับ
แคสเผื่อไว้ก่อนออดิชั่นเผื่อไว้ก่อน
ใช่ครับ อันนี้ผมพูดถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวจริงๆแล้วนะคะเราได้มีการปล่อยนะคะไวรัลคลิปไปตามแบบว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆแล้วก็มีคนเริ่มมาสมัครแล้วนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ดูคลิปนี้กันก่อนจะได้ทำความรู้จักกับรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยค่ะ รายละเอียดนะคะเจาะลึกมีดังนี้นะคะเพียงแค่คุณอัดคลิปวิดีโอของคุณนะคะความยาวไม่เกิน3นาทีแนะนำตัวความสามารถพิเศษต่างๆนะคะแล้วก็บทที่คุณอยากจะแสดงพร้อมกับ acting เล็กๆน้อยๆนะคะถ้าอยากรู้ว่ามีบทอะไรให้ cast สำหรับเรื่องนี้นะคะก็เข้าไปดูกันได้ที่ trueaudition.com นะคะหรือว่ากดไลค์กันก่อนนะคะที่ facebook.com/trueasianseriesaudition นะคะแล้วก็ส่งคลิปมาได้2ช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็นที่ Facebook นะคะหรือว่าที่ trueasianseriesaudition@gmail.com นะคะซึ่งทุกๆสัปดาห์ก็จะมีการแจกของรางวัลให้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของคลิปนะคะรวมถึงเจ้าของคลิปที่ได้รับการกดไลค์สูงสุดเนี่ยก็จะได้ มีสิทธิ์เข้ามาร่วมเป็นหนึ่งในนักแสดงของซีรีส์เรื่องนี้หรือว่าเรื่องต่อๆไปก็ได้นะคะซึ่งเราก็จะประกาศผลกันวันที่ 27-28 ตุลาคมนี้ค่ะและในวันนั้นนะคะก็ยังเปิดให้กับการออดิชั่นแบบสดๆด้วยบางทีส่งคลิปมา ใช้เทคโนโลยีไม่เป็นไม่ทันไม่สะใจฉันถ่ายรูปไม่ขึ้นตัวจริงฉันสวยกว่าอย่างนี้
ใช่ขนาดผมเองเนี่ย แต่ก่อนยังใช้โทรศัพท์อยู่800กว่าบาทเนี่ยคือเพิ่งขยับมาใช้สมาร์ทโฟนนะฮะก็สำหรับคนที่ อาจจะยังไม่มี
ค่ะ สมาร์ทโฟน
กล้องวิดีโอ อยู่ในโทรศัพท์เนี่ยก็
ค่ะ เพราะ
มาได้สด
เจอกันตัวเป็นๆเลยนะคะซึ่งคณะกรรมการของเราเนี่ยก็จะมาคัดเลือกนะคะซึ่งผู้ที่ถูกรับเลือกเนี่ยจะมีโอกาสได้เรียนการแสดงฟรีเพราะมีทีมงานจาก
27 28 ครับผม
Red Modeling นะคะพัฒนาให้คุณได้อยู่ในวงการเหมือนกับว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวเลยนอกจากนี้แล้วก็อาจจะมีสิทธิ์นะคะแสดงในซีรีส์เรื่องนี้หรือว่าเรื่องถัดๆไปแล้วก็อาจจะมีสิทธิ์ได้รับเงิน 100,000 บาทจากสกอตร้อยด้วยนะคะในช่วงนี้ให้ทุกท่านนะคะทิ้งท้ายฝากอะไรถึง Autumn in My Heart รักนี้ชั่วนิจนิรันดร์ค่ะเริ่มจากคุณบอยก่อนเลยค่ะ
ภาพยนตร์ คือเราต้องเรียกภาพยนตร์นะละครชุดนี้นะครับก็จะฉายใน
ค่ะ
ช่อง Asian Series ซึ่งจะเป็นช่องที่ ดูได้ทุกแพ็กเกจนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หวังว่าการทำ local production ของเราหรือละครจากนี้ต่อไป ก็คงจะเป็นที่ถูกใจนะครับของสมาชิกและจากปีหน้าเป็นต้นไปเราจะบุกเรื่องนี้เต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ละครต่างๆขอให้ติดตามดูแล้วก็ผมก็จะทิ้งท้ายไปนิดนึงนะครับว่าผมกับคุณอนันดาเนี่ยก็มีสัญญาใจกันไปอีกเรื่องหนึ่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นน่ะ ประกาศมาก็จะกรี๊ดอีกรอบหนึ่งครับ
ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่รักนี้ชั่วนิจนิรันดร์เรื่องแรกและเรื่องเดียวเรื่องที่สองคุยกันไว้แล้วด้วยแต่อุบไว้ก่อน
โอ้โห
ค่ะ
ออกตัวขนาดนี้อย่างที่พี่การบอกนะรักพี่ติ๊กผมขอบอกรักพี่บอยได้ไหมฮะ
นี่ผูกขาดกันไว้เลย
<laughs> อนาคตเห็นชัดๆ
<laughs> คุณ Ananda ฝากนิดนึงนะคะถึงเรื่องนี้
ครับก็ คือผมก็ไม่เคยคิดเคยฝันว่าจะมาเป็นหนึ่งในผู้สร้างของ ซีรีส์เกาหลีนะฮะแต่ว่า ต้องขอขอบคุณทาง True อีกทีหนึ่งเพราะว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่พิเศษมากสำหรับผมแล้วก็อยู่ใกล้หัวใจผมมากและจะทำให้มันออกมาให้ดีที่สุดอยู่ในจะพยายามสร้าง standard ที่สูงขึ้นมาอีก standard หนึ่งนะก็ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยครับ
ทางผู้กำกับของเราบ้างค่ะ
ก็ สำหรับผมคิดว่าวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่เราดูของเก่าเขาอะครับ แล้วก็ฟังของเก่าเขาหลังจากนี้รอชมของใหม่ดีกว่าครับ
โอ้ นี่รับรองว่าคุณจะลืมของเก่าและจะมีภาพใหม่ที่มีโอป้าของเราพี่ชายเนี่ยนะคะเป็นคุณติ๊กเจษฎาภรณ์แทนเพราะฉะนั้นนะคะฝากทิ้งท้ายถึงเรื่องนี้ค่ะ
ครับก็พี่บอย กับอนันดาทำให้ผม เข้าป่าได้น้อยลงนะครับ <laughs> ก็จากนี้เป็นต้นไป <laughs> ก็คงจะต้องทำงานนะครับแล้วก็พยายามสร้างสรรค์งานตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ผมเองก็เชื่อมั่นใน ตัวอนันดาจากประสบการณ์ในการทำงานของเขา นะครับแล้วก็ จากในเวอร์ชั่นที่ผ่านมา ก็ดีอยู่แล้วแล้วก็หวังว่าเวอร์ชั่นใหม่นี้ที่เป็นเวอร์ชั่นไทยเนี่ยครับก็ยังคงจะยังตราตรึงอยู่ในหัวใจคนดูตลอดไปและทุกคนจะเรียกผมว่าพี่ชายครับ
ค่ะ นี่ในขอเสียงลองทดสอบก่อนสิคะ
ขอบคุณมากครับ
ได้อยู
<laughs> ขอบคุณครั่บ
ได้อยู่นะคะและยังไงก็อย่าลืมนะคะ True Asian Series Audition Project ด้วยนะคะกลับบ้านไปซ้อมบทแล้วก็เตรียมอัดคลิปกันได้เลยนะคะช่วงนี้ขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันหน่อยค่ะ เสียงหญิงก็หายไปด้วยเลยกรี๊ดมาก ก็ยังไงนะคะเซตแรกขอเป็น4ท่านนี้เลยนะคะทั้ง ผู้สร้างนะคะโปรดิวเซอร์ผู้กำกับแล้วก็นักแสดงของเรานะคะกับซีรีส์ Autumn in My Heart นะคะหรือว่ารักนี้ชั่วนิจนิรันดร์ค่ะ เมษายนปีหน้าได้ชมกันแน่นอนเลยบางคนอาจจะคิดโอ๊ยตายแล้วทำไมช้าจังขอโทษนะคะซีรีส์คุณภาพนะคะ อาจจะต้องใช้เวลา แต่รับรองได้เลยว่าดูแล้วจะต้องเรียกน้ำตาคุณเหมือนที่เคยผ่านมาแล้วนะคะ12 ปีผ่านไปเรายังจำได้แต่อันนี้ อาจจะ 20 ปีผ่านไปเราอาจจะยังเรียกพี่ติ๊กว่าพี่ชายอยู่ก็ได้นะคะกับการถ่ายทำในระบบ HD นะคะถ่ายทอดในแบบของภาพยนตร์ ติดตามกันให้ได้เลยนะคะ รวมถึง True Asian Series Audition Project ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่อยากจะเล่นบทไหนอะไรยังไงนะคะสามารถได้เลย อยากจะเล่นบทนางเอกตัวร้าย แม่ค้า นักแสดงอะไรทุกอย่าง ได้หมดเลยนะคะ และอีกหนึ่งเซตนะคะ ต้องขอเรียนเชิญผู้บริหารของเราด้วยนะคะ คุณสมพลชวานเวชกุลค่ะ Strategic Business Development Manager นะคะ บริษัท Scott Industrial ประเทศไทยจำกัดนะคะ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพ Scott ร้อยนะคะ และคุณเดชาธรรมชัยพิเนศค่ะ ผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจบริษัท SF Cinema City จำกัดนะคะ รวมถึงคุณบอมนะคะ คุณคเนศพักตระเกตรินนะคะ จาก Spicy Disc ค่ะ ศิลปินของเรากาเนชานะคะ รวมถึงน้องโบสาวิตรีสุทธิชานนท์ด้วยสำหรับเสียงเพลงเพราะๆนะคะ พี่ชายที่แสนดี ซึ่งก็จะเป็นเพลงธีมนะคะ ในซีรีส์เรื่องนี้ ต้องขอขอบคุณนะคะสกอตร้อยผู้สนับสนุนเงินรางวัลมูลค่า 100,000 บาทกับ True Asian Series Audition Project ค่ะ ขอบคุณโรงภาพยนตร์ SF World Cinema ที่อนุเคราะห์สถานที่แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับพวกเรานะคะสำหรับการจัดงานในวันนี้นะคะค่ายเพลง Spicy Disc นะคะที่ส่งคุณบอมมาเล่นเปียโนที่เรียกว่า เหมาะมากๆกับบรรยากาศนะคะ เพราะว่าเสียงเปียโนเนี่ยทำให้เพลงพี่ชายที่แสนดีฟังดูอินมากขึ้นไปอีกนะคะ และขอบคุณ Central Marketing จำกัดที่อนุเคราะห์แกรนด์เปียโนนะคะให้เราได้ใช้ด้วย ย้ำกันอีกครั้งนะคะกับซีรีส์รักนี้ชั่วนิจนิรันดร์นะคะ คุณก็เป็นส่วนหนึ่งกันได้นะคะกับโปรเจกต์ True Asian Series Audition บทแรกที่คุณเลือกค่ะ อัดคลิปมานะคะ ความยาวไม่เกิน 3 นาทีนะคะ และก็แนะนำตัวด้วยไงวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณผู้บริหารของเราทุกท่านเลยนะคะ ผู้สร้างหน้าใหม่ พระเอกของเรานะคะ แล้วก็ศิลปินรวมถึงสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เรียนเชิญสัมภาษณ์ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนที่backdrop ได้เลยนะคะ สัมภาษณ์ ทีมงานของเรานะคะ ผู้สร้างนักแสดงนะคะ แล้วก็ทางผู้บริหารพี่บอยของเราได้ด้วยนะคะ ยังไงติดตามนะคะซีรีส์ที่จะกลับมาเรียกน้ำตาของคุณให้ท่วมจอ ผ่านทาง True Asian Series นะคะ กับรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์ทั้ง 4 แพ็กเกจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น HD Go HD นะคะ Go Go Live แล้วก็ True Knowledge พูดง่ายๆทุกแพ็กเกจบ้านใครมีแล้ว True Vision ก็สามารถดูได้เลยนะคะ เมษายนปีหน้าเจอกันนะคะ วันนี้หญิงลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
나의 눈을 보아요.